มันจะโผล่ออกมายาวไปก็ไม่สวยครับ เซนหนึ่งครับไม่ใช่ครึ่งเซน <laughs> ตัดออกประมาณหนึ่งเซนครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟหน้ามันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะปรับไฟ step แรกคือไฟสีเหลือง อันนี้มันคือไฟต่ำนะครับ ให้มันเท่ากับไฟไฟต่ำ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ มันสูงลิ่วเลยนะครับ สวัสดีครับ ชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก แอลคนอายุหกสิบมาได้แอลฟังตายอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ลุงแหวงก็ไม่ได้ ไปแอล <laughs> อีกแล้วครับ อยู่บ้านครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่เฉยนะครับ ลุงแหวงจะมา DiY ทำ ขาจับสปอตไลท์ แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ลุงแหวงทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ นี่ขาจับแบบนี้ ออกมา สวยงามเลยทีเดียว ก็ถ้า ยังไงแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ว่าลุงแหวงทำยังไง เอาอุปกรณ์อะไรมั่ง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ มาถามว่าทำไมถึงต้อง เอามาติดตรงนี้ ก็คือว่าที่เอามาติดตรงนี้มันจะอยู่ได้เสมอกับ เสมอกับโคมไฟหน้าครับทุกคน เวลาเราเปิด เวลาเราเปิด ไฟสปอตไลท์ มันจะเสมอไฟมันจะส่องไปเสมอกับไฟหน้า มันจะไม่เข้าตากรรมการจะไม่ รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอามา ไว้ที่ต่ำๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาไว้ที่ต่ำๆแบบนี้เราจะต้อง เอาโคมไฟอ่ะ ถ้าเราจะเปิดให้เสมอกับไฟหน้า เราต้องเอาโคมไฟ โคมของสปอตไลท์เชิดขึ้น ทีนี้ถ้าเราเอาเชิดขึ้นไฟมันก็จะส่องเข้า เข้า ตารบกวนเพื่อนร่วมทางได้นะครับ ก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปหา เหล็ก เหล็กท่อกลมขนาดประมาณสัก หนึ่งนิ้ว เนาะหรือเล็กกว่านี้ก็ได้สักครึ่งนิ้วก็ได้ครับ แล้วเราก็จะเอามาตัด ตัดที่ความยาวประมาณ นิ้วครึ่ง สองท่อนนะครับ จากนั้นก็เอา เหล็กเหล็กแบนขนาดเท่ากับ ตัวเหล็กกลมเนาะมาตัด สองท่อน เพื่อที่จะเอาทำเป็น ฐานจับ ฐานจับกับ ตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับ อย่างนี้ ได้มาแล้วครับสองท่อน หลังนี้ เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราจะเอาไปเชื่อม เอา เชื่อมเสร็จแล้วค่อย ค่อยเจาะรูก็ได้ครับตรงนี้นะค่อยเจาะรูตรงนี้ก็ได้ มันจะได้จับง่าย เชื่อมเสร็จแล้วค่อยเจาะรูครับ ตอนนี้ตอนนี้เราแต้มให้มันติดกันสี่มุมก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป ใช้หินเจียปาดเอาไอ้มุมนี้ออกก่อนแล้วค่อยค่อยมาเชื่อมให้รอบ ให้รอบครับ แต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไป เชื่อมรอบนี้ แล้วค่อยเอามาตกแต่งอีกทีครับ ทุกคนครับ เมื่อเรา เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งให้มันเกิดความสวยงามเสร็จแล้ว เราก็จะมาเจาะ เจาะรูตรงนี้เพื่อที่จะเอายึดกับโครงรถนะครับ ก็ ก่อนที่จะเจาะก็ mark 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 ตำแหน่งไว้ก่อน ก็กะ กะให้มันตรงกึ่งกลางแล้วครับ ไม่ต้องงงไม่ต้องวัดมาแล้ว ใช้วิศวกะ ดูให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางก็ได้แล้วครับ เนาะ นะ แล้วก็ mark ด้วย เหล็ก mark รูเหล็ก mark ก่อนที่จะเจาะนะครับ โป๊ะอย่างนี้ ตรงไหนตรงกึ่งกลางก็เอามันตรงนั้นแหละ วิศวกะครับ วัดมันก็จะ มันก็จะแน่นอนแต่ก็จะ ช้าครับเชื่องช้าครับ นี่แล้วก็เอามาจับกับปากกา ก็เจาะรูเลย ใช้สว่านนี่แหละครับ หยอดน้ำมันเครื่อง ลดความร้อนให้ดอกสว่านซะหน่อยครับ เพื่อดอกสว่านเราจะได้ทนทาน แล้วก็จะเจาะง่ายด้วยครับ ตัวที่ตัวที่สอง มันเครื่องซะหน่อยหล่อลื่น ได้เจาะง่ายๆ นะครับพอใส่ พอใส่น้ำมัน หล่อลื่นนิดหน่อยมันก็ อ่ะ เจาะรู เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจาะรูเสร็จ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองเอามาทำการติดตั้งดูครับ สำหรับน็อตก็ถ้าใครไม่มีขาตะแกรงหน้าแบบนี้ก็ ถ้าใครไม่มีถ้าใครไม่มี ตะแกรงหน้าแบบนี้ก็ก็ต้องหา หาบุช หาบุช หาบุชตัวนี้นะครับมาลอง มาลองตรงนี้หน่อย มาลองตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ต้องซื้อ น็อต ให้มันน็อตตัวเนี้ย น็อตเดิมมันสั้นไปใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องหาน็อต หาน็อตที่มันยาวขึ้นมา มา เพิ่มนะครับทุกคน ก็ นี่ครับ ลองติดตั้งดูก่อน ก่อนที่เราจะเอาไป ก่อนที่เราจะเอาไปทำสีพ่นสีนะครับ เอาไปติดตั้งดูดู ว่ามัน ใช้ได้มันเอียงมัน อะไรไหมประมาณนี้เนาะ ไฟสปอตไลท์มาใส่แบบนี้ แบบนี้ครับ นี่มันจะพอดีกับ มันจะพอดี กับขาจับพอดีเลยครับเหล็ก มาหนึ่งนิ้ว ก็มันก็มีหลายวิธีนะครับที่จะทำขาจับสำหรับ จับ ไฟสปอตไลท์ให้กับเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้าคันนี้นะครับอันนี้ก็ มันมีร้อยแปดวิธีเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยว อี พี นี้เป็น อี พี แรกแล้วกันเดี๋ยว อี พี ที่สองเดี๋ยวลุงแหวงจะทำอีกแบบหนึ่ง ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้ใช้แบบ อี พี นี้ใช้แบบเหล็กกลม อี พี ต่อไปจะใช้แบบไหนก็ คอยติดตามนะครับ นี่แล้วถ้าถามว่าทำไม ทำไมไม่เอา ใส่ขึ้นแบบนี้ คือไฟรุ่นนี้มันข้อเสียของมันก็คือ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตรงสวิตช์ครับมันมีวงจรอยู่ในนี้ ถ้าเรากดครั้งแรกเลยมันจะเป็นไฟสูง กดที่สองก็ ก็จะออกออก ออกสองสองหลอดออกสองสีไฟนี้มันจะมีสามสีเนาะไฟสองสี ถ้ากดครั้งที่สามจะเป็นไฟสีเหลืองทีนี้ลุงแหวงต้องการให้มันเป็นไฟสีเหลืองแล้วก็เป็นไฟต่ำ ลุงแหวงก็เลยต้อง เอา หันลงไปข้างล่างแบบนี้ครับ โอเคครับทุกคนเมื่อเราลองติดตั้งดูแล้ว เราก็มาเช็คดูว่ามันโอเคหรือเปล่า ถ้าเราดูว่ามันรู้สึกว่ามันจะยาวไป ถ้ารู้สึกว่ามันจะยาวไป ก็ ตัดออกอีกสักหน่อยก็ได้เหมือนกันครับนี่ลุงแหวงว่าจะตัดออกสักครึ่งเซนครับดูแล้วมัน มันจะยาวไปครับ มันจะโผล่ออกมายาวไปก็ไม่สวยครับ เซนหนึ่งครับไม่ใช่ครึ่งเซน <laughs> ตัดออกประมาณหนึ่งเซนครับ มาตัด ตัดแล้วก็ทำสีเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องเอามาติดตั้งได้เลยครับ ก็ร้อยน็อตเข้าไป ครับทุกคน ปรับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยมันก็จะออกมาหน้าตาเป็น ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องมา ปรับตั้งความสูง ให้มันได้ระดับพอดีกับ โคมไฟหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟหน้ามันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะปรับไฟ step แรก อันนี้มันคือไฟต่ำนะครับให้มันเท่ากับไฟไฟต่ำ ไฟสีขาว step แรก ต้องเป็นไฟต่ำครับ ให้มันเสมอกับ กับไฟหน้าครับ อ่า step แรกมันจะเป็นไฟต่ำแบบนี้ แล้วก็ step ที่สองมันจะออกสองสองสีเหลืองกับขาวก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึง แล้ว step ที่สามก็จะเป็นไฟสีเหลืองสูงเลยครับ นะครับทุกคน มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ตั้งให้มันพอดีกับ องศาของ ของไฟหน้านะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ลุงแหวงว่า มันจะสูงไปนิดนึงเดี๋ยวจะปรับตั้งใหม่ครับให้มันต่ำลงอีกหน่อยนึงครับ ฝั่งขวานี่ก็จะลง เยอะกว่าหน่อยนึงเพราะว่าฝั่งขวามันจะอยู่ฝั่งเดียวกับรถที่สวนทางมาเนาะ โอเคครับนี่กำลังดี อ่ากำลังดีครับ อันนี้ก็ ขันให้แน่น ไฟมันส่องถึงแล้วเราก็มองไป ว่ามันส่องตาเราไหม มันก็ยังมีบ้างอยู่นะครับ แต่เราก็เปิดเท่าที่เราจำเป็น ที่เราจะต้องเปิดอย่างเช่น กลางคืนที่มืดๆแล้วก็ที่ไม่มีรถสวนทางมาเนาะทุกคนเนาะ สังเกตดู ด้านขวานะครับทุกคน ก็จะลุงแหวงจะตั้งให้มันต่ำลงมากว่าฝั่งซ้ายนิดหน่อย มันเลยดูเอียงๆนะครับ อันนี้เป็นความตั้งใจนะครับเพื่อที่จะ ให้รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทาง ให้น้อยที่สุดครับ